สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
บ หน้าตาดีมีรถขับโทรศัพท์มีกล้องห้องน้ำอุ่นกับดีเจเจมส์
ยอดครับ คนคนนี้นักร้องนำวงมาเจนต้า ตอนนี้เพลงใหม่เพิ่งออก ไม่ได้มาโปรโมทเพลง
โอ้โห
แต่มาโปรโมทหัวใจครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีครับ รถไม่มีขับโทรศัพท์กล้องเสียข้อดีไม่มีเมียข้อเสียไม่มีตังค์สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านผมแจ๊คชวนชื่นครับ
โอ้โห ดีใจเหลือเกินที่ได้เจอทุกคนครับผมเสี่ยวโตะ
รายการใหม่ล่าสัตว์
ล่าสุดครับเป็นนายพรานแล้วไงคุณ
สุด
ของปีนี้นะครับผมทางช่องสารแน
ครับ
Channel ที่นี่ที่เดียวนะครับผม เจอกับพวกเราสี่คนขอบอกว่าคนที่ชอบเล่นเกม หรือคนที่ไม่ชอบแต่อยาก
อืม
อืม
มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเกม
ครับ
ครับ
พลาดไม่ได้ครับ เพราะนี่คือรายการ
เลซ่าซา
PlaySad แพ้ แล้ว
สวย
เอ
อืมครับผม
อแต่แน่นอนวันนี้ต้องมีคนซวย
ครับผม
ผมดูจากหลาย ๆ คนแล้วครับ
อืม
ครับ
นะครับ ความซวยนี่นำกันมาแบบโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
ใช่
แนะนำก่อนว่ารายการของเราเป็นรายการเกี่ยวกับเรื่องของเกม
ครับผม
ครับผม
นะอย่างคุณเจมส์นี่รู้อยู่แล้วเป็นดีเจ
อ่
ครับ
อันนี้เป็นตลกไฮเดฟ
า ครับ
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 ผม
นะครับส่วนออตโต้เนี่ยต้องแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงครับ
ผม
เป็นแบบพวกพวกแบบว่าไม่มีอะไรมากอะพวกเด็กอ้วนมาหากินในแถวเยาวราชนะพวกนี้
ว่า
ไม่ใช่
ไม่มีอะไร
โอ้โห
เขามีโปรไฟล์
โอ้โห
มีโปรไฟล์
เขาคนนี้ต้องทำจับตามองไว้เลย
อ๋อ
ครับ
ครับ
เพราะเขาคนนี้เป็นเซียนเกมไม่ต้องจับขนาดนั้น
จะเอาเหรอ
เขาเป็นเซียนเกมที่อยู่ในมุมหลืบของสังคมอยู่
เอาสิพี่
เอ้ยเดี๋ยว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 
เขายังไม่มีแบบว่ายังมียังไม่มีใครเข้าไปดึงเขาออกมาให้สู่ที่แจ้ง
ไอ อ๋อแต่เขาอยู่ในมุมหลืบ
มุมหลืบ
มันดูเหมือนพวกแบบว่าอับๆยังไงไม่รู้อะมันเหมือนเขาเขาสว่างในที่แคบอะไรอย่างนี้ได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว สว่างสว่างในที่แคบด้วยเหรอ
เออก็โอเค
เขาคนนี้เป็นผู้รอบรู้เรื่องของเกม
ครับ
ครับ
ทุกเกม
จริงเหรอ
ทุกเครื่องทุกแบบ
เฮ้ยพูดไปเล่น
เล่นเกมมาหมดเลยอ่ะเดี๋ยวผมถามเลย
สะพานเหล็กนี่ล่าสุดไปเดินมานะ
ขโมยของเหรอ
ใช่ครับผมจะบ้าเห
ครับผม
ไปทำอะไร
รอ ไปขายเกม
ครับ
ครับ
ไปซื้อเกม
ครับ
ไปแลกเปลี่ยน
ครับ
เจอหน้านี่ร้านเกมทุกร้านอ๋อหมด
อ๋อ
อ๋อคนนี้เองมาซื้อบ่อยมาโหลดโปรแกรมเยอะ
รู้จักทุกเกม
ใช่
ถึง
แค่นี้เหรอ
แล้วไปไหนไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถามถามอะไร
เฮ้ยพี่
อะไรอะไรอะ
นิดนึง ที่ทำอย่างเงี้ยอ่ะต้องการอะไรจากกูอะ
ไม่ไม่ต้อง
อ๋อ
รายการของเรานะครับจะ on air นะฮะ
ครับ
อืม
เวลา first run ก็คือวันเสาร์นะครับแปดโมงถึงเก้าโมงนะฮะ
ครับผมเป็นเวลาหลังจากพักแกะแกงเสร็จก็จะเจอพวกเรา
ฮะ
ครับผมนะฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอางั้นเลยเหรอ
ครับผม
แล้วก็ rerun นะครับ
เอางั้นเลยเหรอ
แกะเออ
เออแก่แก่
rerun rerun ตอนห้าทุ่มถึงเที่ยงคืน
ครับผม
โอ้โหเวลานี่แบบกำลังดีเลย
ถ้าวันอังคารเนี่ยจะมีอีกทีนึงคือแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเหมือนเดิม
ครับผม
ครับผม
สะดวกเวลาไหนดูเวลานั้น
ครับผม
ครับผม
ไม่สะดวกก็ไม่ต้องดู
เฮ้ย
เฮ้
ดูดิ
ย
อะไรอ่ะ
ต้องดูต้องดู
ดูสิดูดูกัน
อ๋อดูนะ อยู่นะ
ครับผม
หน่อยนะฮะ
ครับ
คือรายการเราเนี่ยจะเป็นรายการแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเกม
อ่าผมเชื่อได้เลยว่าถ้าเรา
ครับ
on air สักพักเนี่ยเด็กจะดูเยอะ
ครับ
ครับ
จริงๆนอกจากผู้ใหญ่แล้วก็อาจจะมีเด็กดูด้วย
เพราะต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะฮะวงการเกมอุตสาหกรรมเกมเนี่ยที่ต่างประเทศเนี่ยที่ยุโรปที่ญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่าเป็น
จ้า อืม
entertainment ที่ทำรายได้สูงสุดเกินกว่าหนังเกินกว่าเพลงไปแล้ว
เกาหลีด้วยเกาหลีด้วย
ใช่ครับ
เกาหลีด้วยนะฮะ
ครับครับ
มีการแข่งขันในชิงแชมป์โลกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นเกม
เขาเรียกว่านักกีฬา
ใช่
e-sport
อ่า
คือจะบอกว่าผู้ใหญ่หลายคนยังมองเรื่องของเกมต่างๆเนี่ยเป็นเป็นแนวลบอยู่
อืม ครับผม
อืม
แต่รายการของเราจะบอกครับว่าเกมมันไม่ได้มีความแย่ไม่ได้มีความเสียหายขนาดนั้น
ครับ
อ่า
มันมีสิ่งที่ดีและเดี๋ยวนี้เป็นอาชีพทำรายได้กับคุณได้ด้วย
ถูก
ถูกต้อง
ถูก
ต้องเขามีอาชีพที่เป็นแบบว่าคอย
ครับ
test เกมคอยอะไรเนี่ยเหมือนที่คนไทยมีอยู่คนหนึ่งอ่ะ
เกมเมอร์เกมเมอร์
อ่า
เออที่เขาไปแต่งตัวในห้างเขาแบบว่าจะไปเออเขาเรียกว่าไปเกมเกมแบบลบๆมาใส่เป็นทหารเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ๋อ
แต่ผมชื่อชื่ออะไรไม่รู้ผมจำพี่เขาไม่ได้แล้ว
อ๋อพี่คนนั้นนี่เขา
ที่เล่นเกมเกี่ยวกับพวกยิงๆใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่า
อ่าที่แบบใครเจอเขาจะอยู่แถวเดอะมอลล์บางกะปิบ่อย
ใช่
แล้วเล่นคนเดียวคนมองทั้งห้าง
ทางห้าง
ถูกถูก
ครับผมแล้วตอนนี้ได้ไปโอ้เป็นใหญ่เป็นโตแล้วตอนนี้
เขา เขาเป็นเขาเป็นคน test เกมให้กับทาง Galaxy ทางค่ายที่เขานำตู้เข้ามาแล้วเขาอาจจะออก
อ่า ครับผม
action
อ่
อ่า
ผมมีโอกาสได้เล่นกับเขาผมชอบมาก
า
เขาเป็นคนที่แบบ
อ่า
feeling ดีมาก
อืมนี่ก็ถือว่าเป็น
ชอบเวลาเจ็บเจ็บเจ็บด้วย
อ่า
เวลาบอกมีหลบด้วย โอ้โห แต่ทุกอย่างเขาแม่นหมดนะทำไปเล่นไปเขาหลบหลบเล่นเล่นเนี่ย
จำทุกอย่างได้หมด
จำได้ทุกอย่างทุกฉาก
อ่า
รายละเอียดเขาแบบว่าแน่นจริง
ของเกมเลย
อ่า
แน่นจริงครับผม
เออ
อ่ะเราไม่ได้มาโฆษณาเขานะครับผม
ครับผม
แต่เราอยากบอกว่าเกมเนี่ยบางทีมันก็ทำให้ดีได้แล้วก็ทำให้ลบได้เหมือนกัน
วันนี้ฮะ
ใช่ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่ารายการของเราทั้งหมดจะมีสี่ช่วงนะฮะ
ครับ
ฮะ
ช่วงแรกจะเป็นการพูดคุยนั่งตอบปัญหานะครับสามารถส่งปัญหาของคุณมาได้ครับที่แฟนเพจ
ครับ
Facebook ของเรา
อ่
ว้าว
มีแล้วกดเข้าไปเลยครับ
า
PlaySad
อ่า
อ่าแฟนหาย พ่อไม่มาสังระฆังเต็มขานี่โทรหาพวกเราได้เลย
เฮ้ย
โอ้โห
<laughs> โทรหาเลยเหรอ
ไม่มีปัญหาไอ้ไม่ไม่ไม่ได้โทรหา
ไอ้คือถ้าสังสังสังกะตังเต็มขานี่ไม่ต้องผม
เราบอกเราได้บอกคือไม่ต้องคุยกันเรื่องเกมคุยเรื่องอื่นก็ได้ไม่เป็นไร
<laughs> อ๋อครับ
ส่งมาในแฟนเพจเราเราจะเอาคำตอบเออคำถามเนี่ยมาถามในรายการ
อ่า
กับ
แล้วตอบโดยกูรูทุกคนเลย
ครับผม
โอ้โหสุดยอดมาก
นะฮะ ที่แฟนเพจของเรานะครับ PlaySad นะฮะ
เย่
ต้อง
ขึ้นตรงหน้าจอแล้ว
อืม
ช่วงเบรกที่สองครับจะเป็นช่วงแนะนำเกม
ครับ
ครับ
เซียนเขาจะหาเกมใหม่ๆมาแนะนำ
อ่า
นี่
ทุกเครื่องบ้านเขามีหมดนะฮะ Play สาม
อ่า
อ่า
Play สอง
อ่า
Play หนึ่ง
อ่า
เออ
Wii
อ่า
Xbox
อ่า
ครับ
กล่องเกม
อ่า
Nintendo Family
คือตั้งแต่เครื่องใหญ่ยันเครื่องเล็กนี่มีหมดเลยเกม
มีหมดเครื่องสูบน้ำนะเครื่องปั่นไฟ
เฮ้ยไม่นี่ไม่ต้องไม่
ครับ
นะฮะ
ต้องไม่ต้องอันนี้ไม่เกี่ยวกับเกม
เล่นทำไม อันนี้เอามาเล่นทำไม
ล่าล่าสุดนี่ชอบมากเลยนะโอ้โห
เออ
ซื้อเครื่องอะไรมา
มันปั่นเร็วมากเลยน้ำตีเข้ามามา
อันนั้นมูลเด็กอันนั้นมูลเด็ก
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยมูเคิร์มก็ได้เหรอ เฮ้ย
อะไรล่ะเฮ้ยได้ได้ได้มันไปเลยเราลอยไปเราลอยไป
เฮ้ยมูเคิร์มมูเคิร์มก็ได้เหรอ
ถ้าถ้าถ้าจะคุยกันถึงขนาดนี้ผมนอนจัดรายการเลยก็ได้นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แล้วเบรกที่สามจะเป็นช่วงเขาเรียกว่าช่วง
ครับ
challenge
ครับ
ไอ้ไอ้คุณ
challenge คือการที่เรา
มันคุ้นมากเลยนะ มันคุ้นจริงๆ
การที่เราเอาเกมที่เราที่คุณที่คุณมาแนะนำเนี่ยมาแข่งกัน
ไอ้นี่พูดแต่เขารู้ อืม
ได้
แข่งอะไรที่นั้นๆนะฮะ
ครับ
และช่วงที่สี่คือช่วงทำโทษ
อ๋อ
คือรายการเราคือ PlaySad เล่นแล้วเศร้าแพ้แล้วซวย
แพ้ อืม
อ่า
อย่าแพ้ในรายการนี้
แต่ช่วงสุดท้ายเนี่ยผมอยากรู้ว่าเบรกสุดท้ายเนี่ยมันซวยมันซวยไงมันซวยขนาดไหนผมไม่เคย
วิธีการโทษเราจะแตกต่างไปทุกๆเทปซึ่งจะเปิดเผยตอนเทปเอ่อตอนเบรกที่สี่
ผมไม่อยากจะฟังอ่ะ
อ่ะ
อ่า
ต้องรอติดตามให้จบอ่ะนะ
เอา
ครับ
ครับวันนี้แนะนำตัวกันนะครับเป็นวันแรกที่ออกอากาศนะครับที่สารแน Channel ยังไงฝากรายการนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย
เย่
อ่าแล้วเราอยากบอกให้ผู้ใหญ่เข้าใจจริงๆนะว่าจริงๆเราเราไม่ได้ชี้แนวทางให้เด็กกับไปทางเสื่อมเสียจริงๆแล้วเกมเนี่ยมันก็เราเล่นเป็นเวลาก็ก็ได้
เย่
ใช
ถูก
ครับ
แต่อย่าไปหมกมุ่นถึงขนาดเอ่อถ้าเด็กเนี่ยเล่นเกมทั้งวันทั้งคืนเนี่ยผู้ใหญ่ก็ต้องเตือน
่
ใช
ใช่
ครับ
ตอน
่
ผม
นี้ก็มีการทดสอบทางวิทยาศาสตร์นะครับ คือเด็กที่เรียนเก่งเนี่ยเราเล่นเกมเก่งเนี่ยมันสามารถใช้ชีวิตควบคู่กันได้
อืม อ่า
เพราะเกมเนี่ยมัน
เออ
เออ
ทำให้เด็กเนี่ยใช้การตัดสินใจเฉพาะหน้าเนี่ยได้ดี
อ่า
ครับ
อ๋อ
แต่มันต้องแบ่งเป็นเวลาคือเล่นเกมเนี่ยหลังจากที่คุณเรียนหนังสือเสร็จแล้ว
ถูกต้อง อ่า
อ่า
หรือถ้าเกิดถ้าเกิดอยากจะเก่งกว่านั้นก็คือเรียนไปด้วยเล่นเกมไปด้วย
เออ
อ่า
เรียนสักเรียนสักชั่วโมงครึ่ง
เออ
เล่นเกมสักอ่ายี่สิบสองชั่วโมงครึ่ง
โอ้
โอ้โห
balance
วันหนึ่งกี่ชั่วโมง
ฮะ
นอนบ้าง
ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่
นอนบ้างนอนบ้าง
ทำไมอ่ะ
นอนบ้างโอ้โหเล่นเกมยี่สิบสองชั่วโมงบ้าเปล่า
เอาเหรอ
เออ
น้องก็จะเป็นแบบแกงส้มไง
ไม่ผมต้องบอกผมต้องบอกจริงๆอุ้ย
เซียนช่วงนี้วงการเกมมันเป็นยังไงบ้างเล่า
ไม่ซัก
ถ้าถ้าวงการเกมตอนนี้ตอนนี้บ้านเราจะถ้าหลักๆนะครับบ้านเราก็จะมีแยกออกเป็นสองอย่าง
แจ็คโซ่
อืม
ก็คือออนไลน์กับออฟไลน์เราขำๆ
อ๋อ
อ่า
ออนไลน์
ออนไลน์ออฟไลน์เฮ้ยแต่สองอย่างแถวบ้านผมไม่ไม่ได้แย่อย่างนั้น
ออนไลน์ ทำไมครับ
เป็นไร
แผ่นแท้กับแผ่นผี
โอ้โห
นี่แถวบ้านผมแย่อย่างนั้นนะฮะ
อ๋อ
อ๋อเฮ้ยบางทีอย่างคุณไม่ต้องพูดตรงก็ได้ผมว่า
รายการเราขายความจริง
อ๋อโอเค
ไม่ก็คือออนไลน์ก็คือเกมออนไลน์ที่เราเห็นเห็นกันนะครับที่เราเล่นกัน
เล่นทางผ่านทางพวกคอมพิวเตอร์อะไร
อ่า
ใช่ครับ
ต่างๆเออ
ครับผม
อ่าออฟไลน์ก็จะเป็นพวกที่เราสามารถเล่นได้ด้วยตัวเองสนุกด้วยตัวเอง
อืม
ขำๆไม่ต้องไปพึ่งพาอาศัยไม่ต้องออนไลน์เจอใคร
และ sideline sideline
ถ้า sideline เนี่ยก็แล้วแต่
ต้องถามพ่อผมครับ
โอ้โห
พ่อผมหม่อมถนัด sideline
เออเดี๋ยวเดี๋ยว sideline คืออะไรลูก side ลูกยิงเตะบอล
เออ
sideline เนี่ยหมอนวดเนี่ยฮะ
โอ้ยก็ตรงไป
ผมไม่อ้อมหรอกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับผม
ผมไม่อ้อม
ตกลงตกลงชัวร์ใช่ไหมรายการเด็กเราดูเยอะ
ครับผม
โอเคไม่จะบอกว่าทุกวันนี้ครับวงการเกมเนี่ยถ้าในบ้านเราก็อาจจะต้องแน่นอนครับผู้ใหญ่อาจจะมองว่าเพราะเด็กๆเราไม่ยอมควบคุมตัวเองก็คือเล่นกันตะบี้ตะบันเล่นกันไป
เออ เออ
อ่าแต่ที่ต่างประเทศฮะเขามีกลุ่มนะฮะที่แบบว่าเป็นบริษัทเลยแล้วก็จัดตั้งนักกีฬาอีสปอร์ตขึ้นมาเพราะว่าปัจจุบันนี้การแข่งขันสูงสปอนเซอร์ก็สูงทุกวันนี้การแข่งขันถ้าชนะเลิศนักกีฬาอีสปอร์ตได้กันเป็นล้านเหรียญนะครับ
โอ
เออ้
ที่รู้
เคยเล่นนี่เคยเล่นเปล่าเกมออนไลน์ Counter Strike
อ่
อ่
อ๋อ
าล่าสุด
า
ช่วงนั้นดังมาก
เพิ่งแข่งไปเอง
เออแล้วเขาแข่งกันแบบว่ามีธงมีทีมนะ
อ่า
ทีมหนึ่งมีแบบสิบสองคนห้าคนมีการแบ่งพงแบ่งแผนอะไร
ครับ
มีทีมนี่เข้าใจมีธงนี่ยังไง
อย่างงี้ ฮะ มีทีมแล้วเอาธงมาโป๊
<laughs>
มันเป็นแบบว่าคำแสลงคนไทย
เออ
อ๋อ
มีธงมีทีมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่จะเอาลูกเม็ดเงี้ย
อ๋อสีขงสีขาว
เออสี
เอ
อ๋อ
คงสีไม่กงไม่
อ
อ๋อหน้าหงหน้า
กวาด หน้าหีบ
อ๋อหน้าหีบหน้าหงหน้าหีบ
อ๋อ โอเค
เออ
อืม อะไรกัน
อ่ะ
ผม
วันนี้ก็ฝากไว้ฝากตัวเข้ามารายการใหม่ช่องสามแนว Channel นะฮะ
ฮะ
เดี๋ยวช่วงหน้าครับเราจะกลับมาพร้อมกับช่วงรีวิวเกม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่
เอ้ย
นี่พูดมากันชั่วโมงกว่าแล้วเนี่ย
ยัง
จริงเหรอ
อ่ะเกินเกินหน่อยเอาเกมอะไรมาวันนี้เกมแรกเลยประเดิมนะ
อ่าเราเรียกว่าเป็นเกมที่เอ่อ สร้างนวัตกรรมใหม่ๆขึ้นมา
อ๋อ
จากแต่ก่อนเราต้องเล่นใช้จอยอย่างนี้
อ่า
เราเดี๋ยวนี้เราไม่ใช้แล้วครับ
ใช้อะไรอ่ะ
อ่า
อ่าใช้ร่างกายเราเนี่ย
เฮ้ย
เอาเราจะบังคับเกมยังไง
อ๋อคือใช้
อ่ะ
ใช้ใช้เอวเล่นแทน
ใช่
เป็นเพื่อกันเป็นไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องใช้มือ
อันนี้ไม่ใช่เกมแล้ว
คือมีจอยส่วนตัวเลยไม่ใช่คือแบบใช้ช่วงช่วงขาเล่นไงจะเป็นไป
อ๋อ อ๋อ
เอาก็ดีสิก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกายเพราะ
ได้ อ่าถูกต้อง
ครับ
สมัยก่อนใช้แต่นิ้วกับสายตาอันนี้ก็คือมีเอว
ครับ
เออมีเอวช่วย
มีขามีตัวอะไรเงี้ย
มีเอวช่วย
ผมแล้วชอบจริงๆเลยตอนเนี้ย
มีเอวช่วย
เออ
โอเคเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับกับ PlaySad แพ้แล้ว
แพ้แล้ว
แล้วสวย
สู้